รีวิว Steel Seed หลังจากผมเล่นเกมนี้จบแล้ว ถึงเวลารวบรวมความคิดทั้งหมดมาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่ต้องปรับปรุงและโดยรวมแล้ว มันคุ้มค่าการที่คุณจะต้องเสียตังค์เจ็ดร้อย บาทหรือไม่ในราคาเปิดตัว Steel Seed นำเสนอตัวเองว่าเป็นเกมแอคชั่นประจนภัยมุมมองบุคคลที่ สาม ที่เน้นลอบเร้นในโลกไซไฟดิสโทเปีย เราจะได้เล่นเป็นโซอี้หญิงสาวที่ตื่นมาในร่างจักรกลโดยไร้ความทรงจำพร้อมกับหุ่น Android โคบี้โดนคู่หูโดยภารกิจที่ได้รับนั้นก็คือไปเปิดโปงความลับของสถานีใต้ดินขนาดยักษ์ Omnistructure เพื่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในช่วงแรกของเกมนั้นมันค่อนข้างจะเหนื่อย ระบบยังไม่มีอะไรแปลกใหม่เมื่อเทียบกับเกมอื่นๆ โดยเฉพาะตอนเริ่มต้นที่เหมือนนางเอกจะทำอะไรได้นิดๆหน่อยๆ แต่ตัวเกมนั้นพาเราไปด้วยฉากหลังที่มันมีความอลังการงานสร้าง เรียกได้ว่ามันเป็นจุดแข็งที่พาเราไปเล่นได้จนไปถึงกลางเกม โดยที่ไม่กดลบเกมทิ้งเลย ซึ่งเกมนี้จะใช้การลอบเร้นเป็นหลัก โดยศัตรูนั้นจะอยู่เป็นโซนๆให้เราสำรวจก่อน แล้วก็วางแผนที่จะลอบจ้วงทั้งโซนนั้นไป ความสนุกของระบบลอบเร้นนี้มันดันมาช่วงท้ายเกมที่เรามีอุปกรณ์แบบครบมือ เรียกได้ว่ามีหลากหลายในการเข้าไปลอบกระซวกถึงเราจะไม่ได้เห็นมุกไล่เสียบแบบใหม่ๆ แต่นับว่าถ้ามาจากค่ายอินดี้ทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับ ซึ่งถ้าถามว่าจะเข้าไปไล่ฟันโต้งๆบู๊เลยได้ไหม ได้ แต่มันจะเหนื่อย เพราะคุณโดนหวดทีเลือดก็แทบหมดหลอดแล้ว แต่เราจะเริ่มบู๊ล้างผลาญได้ง่ายขึ้น ก็มาในช่วงกลางเกมเหมือนกัน แต่ต้องบอกไว้เลยว่าระบบ combat ของเกมนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีอะไรน่าสนใจมากมายนะ skill ที่อัพได้ก็เอาจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้ในตอนสู้จริงเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็กดฟันรัวๆแล้วหลบๆเอานั่นแหละมันเลยกลายเป็นว่าเกมนี้เราเน้นลอบฆ่าอย่างเดียว อีกจุดหนึ่งที่เกมพยายามนำเสนอขายคือการกระโดดปีนป่ายไปมาวิ่งไปตามตึก กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเกาะตามขอบต่างๆ แต่เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันก็ยังติดติดขัดขัดในบางครั้ง มันไม่ได้ลื่นไหลและพลิ้วไหวมากนักถ้าเทียบกับเกมอื่นและคุณอาจจะรู้สึกรำคาญนิดหน่อยเวลาที่คุณต้องบังคับตัวเจ้าโดรนคอยเอาไว้สำรวจสถานที่ต่างๆ เนื่องจากการบังคับที่อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แล้วก็ฉากที่ตัดไปตัดมาแบบช้าๆ สิ่งที่ดีที่สุดของเกมนั้นก็คือเนื้อเรื่องครับ อย่างที่บอกไปก็คือมันดึงดูดมากจริงๆ มันเริ่มจากการเดินทางของโซอี้และความสัมพันธ์กับ Android ที่คู่กันไประหว่างทางแบบเหงาๆ และด้วย cutscene ที่มีเยอะแยะมากมาย มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราจะดูหนังมากกว่าเล่นเกมแอคชั่น ซึ่ง pattern มันอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรใหม่ๆ นางเอกเป็นคนจำอะไรไม่ได้ ออกไปตามหาความจริงกับพร้อมกับคู่หู แต่ในรายละเอียดของเกมนี้มันทำให้เรารู้สึกเซอร์ไพรส์ได้ในบางจุดที่ระหว่างทางของเกมนั้นใส่มาเรื่อยๆ จะเสียดายก็จุดเดียวก็คือ cutscene ที่มันทำให้อารมณ์ร่วมของเกมนี้มันไม่ work เท่าไหร่ ภาพและบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงครับ อันนี้ก็คือข้อที่ดีที่สุดของเกมเหมือนกัน โลกใต้ดิน Omnistructure นั้นยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความลึกลับซับซ้อน มันถ่ายทอดความรู้สึกแบบเดินไปเหงาๆไป มีหลายฉากที่ตัวเกมมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นไอตัวกระจ้อยร่อย เมื่อเทียบกับตัวเครื่องจักรขนาดใหญ่มากมายเพลงประกอบก็ใส่ได้ถูกที่ถูกทาง จะมีติดก็เรื่องของเสียงฉากแอคชั่นที่มันดูก๊องแก๊งบางจังหวะเท่านั้นเอง โดยสรุปแล้ว Steel Seed เป็นเกมอินดี้ที่มีความทะเยอทะยานโคตรเยอะ มันมีองค์ประกอบที่ดีหลายอย่าง โดยเฉพาะเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ภาพที่อลังการ คนที่ชอบเกมแนวไซไฟลอบเร้น ไล่ฆ่า เนื้อเรื่อง และบรรยากาศที่เป็นเหงาๆ และพร้อมจะมองข้ามข้อด้อยบางประการไปได้ ด้วยเกมนี้มันไม่ใช่ระดับ Triple A มันเป็นแค่เกมอินดี้ประสบการณ์ที่คุณได้ก็คือ แปดถึงสิบ ชั่วโมง หลังจากการเล่นจบหนึ่งรอบ ตัวเกมไม่มี new game ใหม่ ใครที่ชอบแนวนี้จัดได้เลยครับ ถือว่าเป็นอินดี้อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ของปี ขอบคุณที่ทนฟังจนจบ ขอบคุณครับ